ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันขอโทษ
หุบปากซะ ตัวหนังชะมัดเลย
ขอบคุณนะมิจิน ขอบคุณมากๆเลย
ถ้างั้นมาเป็นแฟนฉันมะ
ไม่เอา
ช่างนายสิ
เรารู้กันว่า All of Us Are Dead เป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องของการเอาตัวรอดของเด็กๆจากเหล่าซอมบี้ แต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เด็กๆกลุ่มเดียวที่ต้องเอาตัวรอด ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่งเราก็รู้จักพวกเขาในนามทีมห้องน้ำ ใช่แล้วครับ ถึงแม้จะไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นเท่ากลุ่มหลัก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับเราได้ไม่น้อย ความจริงแล้วผมก็เกือบจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับกลุ่มนี้ แต่มีคอมเมนต์ถามมาเยอะมากๆเกี่ยวกับจุนซองนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาคนนี้หลังจากสละชีวิตเขาไปไหน ตาย รอด เป็นซอมบี้ หรือเป็นเซียวบี้ งั้นวันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัย ตกลงแล้วจุนซองหายไปไหน
แต่ฉันว่านะ
ได้ ไปกันเถอะ
แต่ฉันว่านะ
ถังขยะอยู่ใต้หน้าต่างห้องนี้พอดี ถ้าเราโดดลงไปก็จะปลอดภัยกว่าลงบันไดนะ
โถ่ขอพูดอะไรบ้างเนี่ย
ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องราวของเขากันก่อน ยูจุนซอง เราเจอเขาครั้งแรกในห้องน้ำหญิงกับเพื่อนที่ชื่อว่าฮาริมนะครับ โดยทั้งสองกำลังคิดว่าจะออกไปข้างนอกดีไหม ในขณะเดียวกัน มีจินที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ห้องข้างๆ พอเธอรู้ว่าฮาริมถูกกัดเธอก็รีบเอาตัวจุนซองออกมา น่าเสียดายที่ฮาริมนะครับก็เกือบจะเป็นเซลบี้แล้ว จะสังเกตได้ว่าเธอคงถูกกัดมานานพอสมควร เธอเริ่มมีอาการปวดหัวแต่ไม่กลายร่าง นั่นเพราะว่าจุนซองคอยปลอบเธอ ข้อนี้จะเข้าข่ายไม่กลัวบวกสนเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัด แต่ด้วยความที่มีจินไม่รู้ เรื่องก็เลยบานปลายในที่สุด
มีสติหน่อยสิ ดูด้านบนด้วย
จะเอาอะไรกับฉันนักหนาเนี่ย
โอเค หลังจากที่ทั้งคู่เกือบไม่รอด ยังดีที่ได้มินแจและจางฮารีจากชมรมนักธนูมาช่วยได้ทัน ฮารีและมินแจกลับมาโรงเรียนเพราะต้องตามหาน้องฮารีก็คืออูจิน แต่ด้วยความที่ข้างนอกมันอันตรายเกินไป ฮารีเลยตัดสินใจหลบอยู่ในห้องน้ำด้วย และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสี่กลายเป็นทีมห้องน้ำ จากนั้นทุกคนก็ตัดสินใจออกไปตามหาอูจินกันต่อ แต่เหมือนว่ายิ่งตามหาเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงเท่านั้น เพราะซอมบี้มันอยู่ทุกที่ ทั้งสี่เลยหนีไปตั้งหลักที่ห้องพยาบาลกันก่อน หลังจากหายเหนื่อย แผนต่อไปคือการไปที่ห้องฝึกยิงธนู เพราะที่นั่นเนี่ยมีโทรศัพท์ฉุกเฉินและลูกธนูอยู่เพียบ โดยวิธีที่เร็วที่สุดคือการกระโดดถังขยะลงไป
โอ้ยยายนี่
พอทุกคนใกล้ถึง มีจินต้องเป็นคนรีบวิ่งไปเปิดประตู โดยมีทุกคนคอยคุ้มกัน ในขณะที่มีจินกำลังปลดล็อกรหัส มีซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามานะครับ จุนซองเนี่ยรีบเข้าไปแทงซอมบี้ทันที แต่เหมือนเขาจะแทงแรงไปหน่อยไม้เลยหักเป็น2ส่วน ซึ่งส่วนหนึ่งก็ติดอยู่กับตัวซอมบี้ หลังจากที่ซอมบี้ล้มทับตัวจุนซอง แน่นอนว่าไอ้ไม้ที่ติดอยู่ก็แทงเข้าไปด้วย หลังจากปลดล็อกรหัสประตูได้ มินแจก็รีบประคองจุนซองเข้าไปในยิม และสิ่งที่เรารออยู่ก็มาถึง ทุกคนว่าเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆไหม
เห็นไหมปกติ
ปกติอยู่แล้วใครๆก็ดูออก มันไม่ออกมาแล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
ก่อนหน้านี้ฉันสงสัยนาย เพราะตอนนั้นมันไม่น่าไว้ใจจริงๆ
บ้านะ นายเป็นอะไร
ถ้ากยองซูติดเชื้อได้แล้วทำไมจุนซองจะติดเชื้อไม่ได้เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับมีฉากหนึ่งที่ให้เราเห็นว่าส่วนที่ไม้หักเนี่ยมันเต็มไปด้วยเลือดของซอมบี้นั่นแปลว่าจังหวะที่เขาล้มและโดนแทงเขาติดเชื้อแล้วคำถามคือแล้วทำไมเขาถึงไม่กลายเป็นซอมบี้ล่ะนั่นเป็นเพราะทั้งกลุ่มไม่มีใครสังเกตหรือตกใจอะไรเลยคิดแค่ว่าจุนซองโดนแทงธรรมดาเฉยๆบวกกับจุนซองก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองติดเชื้อแล้วสิ่งนี้เลยเข้าข่ายไม่กังวลบวกสนใจเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัดที่ไม่กังวลนะครับเพราะไม่มีใครตกใจหรือโวกเวกโวยวายเหมือนนายอนส่วนที่สนใจเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัดเนี่ยเป็นเพราะเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองติดเชื้อแล้วเหตุผลทั้งหมดนี้เลยทำให้เขายังไม่กลายเป็นซอมบี้นั่นเอง
เอาชุดปฐมพยาบาลมา บอกให้เอาชุดปฐมพยาบาลมา ไหนว่ายานะ
งั้นเรามาดูเรื่องราวกันต่อหลังจากที่ทุกคนตัดสินใจทำเปแล้วยกจุนซองเพื่อไปที่ดาดฟ้าแต่ดูเหมือนแผนนี้จะไม่ได้ผลเลยต้องกลับเข้าไปหลบอีกรอบฉากนี้นะครับเราจะเห็นว่าจุนซองบอกให้ทุกคนไปเถอะทิ้งเขาไว้เลยแต่มีจินก็ไม่ไปเพราะเป็นห่วง ซึ่งจุดนี้หากเรามองที่จุนซองดีๆเราจะเห็นว่า เดี๋ยวนะจุนซองกระตุกทำไมนั่นเป็นเพราะเชื้อไวรัสนะครับได้แพร่เข้าไปในร่างกายเขาแล้วสิ่งนี้เลยเป็นอีกหนึ่งข้อยืนยันสังเกตได้ชัดสุดจากคุณนัมราตอนที่นิ้วเธอกระตุกเนี่ยตอนโดนกวีนำกัดแรกๆสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการที่ไวรัสได้แพร่เข้าไปที่จุดต่างๆของร่างกาย โอเคมาถึงจุดนี้ละถึงแม้จะยืนยันได้แล้วว่าจุนซองติดเชื้อแต่ไม่เป็นซอมบี้แต่ผมก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากอยู่ดีว่าเขาคือเซลบี้เพราะในตอนที่เขาตัดสินใจสละชีวิตตัวเองซอมบี้มันยังวิ่งไปรุมกัดเขาอยู่เลยซึ่งถ้าเขาเป็นเซลบี้จริงซอมบี้มันก็น่าจะรู้แล้วไม่วิ่งไปกัดเขาสิ
ทำบ้าอะไรของนายวะไอ้โง่ ไม่นะ ไม่จุนสอง
และจุนซองก็ไม่ได้มีท่าทีเลยว่าอยากกินเนื้อถ้าเทียบกับคนอื่นกวีนำก็กินคนอึนจีก็กินปลาและคุณนัมรานะครับก็อยากกินซูฮยอกเหมือนกันแต่ว่าห้ามใจไว้ได้ผมก็เลยตั้งไว้2ทฤษฎีคือ 1. ความผิดพลาดของซีรีส์ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องนี้ผู้กำกับใส่รายละเอียดไว้ให้เราคิดต่อเยอะมากๆคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีผิดพลาดจุด2จุดเป็นธรรมดาบวกกับจุนซองก็ไม่ใช่ตัวละครหลักการตายของเขาเลยเป็นเรื่องปกติ หรือถ้าคิดแบบเหนือชั้นไปอีก 2. ไวรัสสับสนในตัวเขา เรารู้ว่าการจะเป็นเซลบี้นะครับ สรุปสั้นๆ คือ 1. ไม่กลัวตอนโดนกัด 2. ไม่อารมณ์อ่อนไหว 3. มีจิตใจแน่วแน่ คิดถึงเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัด และ 4. ความร้อน แต่จุนซองนะครับคือได้อย่างเสียอย่าง เขาไม่กลัวนะครับกับคิดถึงเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัดก็จริง แต่บางทีเขาก็อารมณ์อ่อนไหว ร้องไห้บ้างบ่นบ้าง มันกลายเป็นว่าไวรัสสับสนจึงทำให้การติดเชื้อช้าลง เขาเลยยังไม่ได้เป็นทั้งซอมบี้และเซลบี้ เขายังเป็นคนปกติ ซอมบี้เลยกัดเขานั่นเอง โอเค ถ้าเรามาวิเคราะห์กันต่อ ในตอนที่เขาโดนซอมบี้ลุมกัด เขาจะเป็นซอมบี้หรือเป็นเซลบี้ คำตอบคือได้ทั้งสองครับ แล้วแต่ดวงเลย อย่างที่ผมเคยบอกไป จุนซองมีคุณสมบัติได้อย่างเสียอย่าง ถ้าจิตใจเขาเป็นเหมือนครูวิทย์ตอนที่ช่วยตำรวจ เขาก็จะเป็นเซลบี้ เพราะมีจิตใจแน่วแน่อยากที่จะช่วยเพื่อน แต่ถ้าพอโดนกัดแล้วเขาร้องไห้ กลัวตามสไตล์เขาเนี่ย มันก็ไม่แน่ว่าเชื้อไวรัสจะทำให้เขากลายเป็นซอมบี้ได้เช่นกันครับผม
ถึงอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีใครมาช่วย มีแค่เราเท่านั้นที่ต้องช่วยเหลือกันเอง
งั้นเราก็ต้องไปลุ้นกันต่อในซีซั่น2ว่าเขาจะยังรอดไหม ทฤษฎีของจุนซองนะครับคือสับสนจริงๆ โอเค และนี่นะครับก็จะเป็นการคาดเดาของผม ใครคิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะกลับมากับเรื่องของความแตกต่างของ All of Us Are Dead ฉบับซีรีส์และเว็บตูน part 2นะครับ ใครอยากดูก็รอติดตามได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
다른 공간에 다른 시간이지만 내 사랑이 맞을 거야.